ประเด็นที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ หัวข้อวันนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนใฝ่ฝันถึงเลย ก็คือเรื่องอิสรภาพทางการเงินคำนี้ได้ยินบ่อยมาก แต่ความหมายจริง ๆ หรือเส้นทางไปถึงเนี่ย อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลมาคุยกัน สอง ชุดหลักๆ เลย ชุดแรกนี่มาจากธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ เอส ซี บี
อ๋อ ค่ะค่ะ เขาจะมีเป็นขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาให้แนวทางมา เจ็ด ขั้นตอน ค่อนข้างเป็นระบบเลยทีเดียว แล้วก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาจากบทความของไทยรัฐออนไลน์ เขาไปสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ด้านการเงินรุ่นใหม่ สอง ท่าน คือคุณนาโอมิ ธนัชพร กับคุณน้ำ ธนัทธร
อ๋อ สองท่านนี้เก่งมากๆเลยนะคะ เห็นผ่านๆตามโซเชียลอยู่ค่ะ
ครับผมก็เป็นการถอดบทเรียนจากประสบการณ์จริงเลย ทั้งที่ work ทั้งที่เคยพลาด เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดเอ่อแก่นสำคัญดู ว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในมุมมองต่างๆ แล้วเส้นทางที่จะไปถึงจุดนั้น มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ทั้งแบบที่เป็นขั้นตอน
ค่ะ แล้วก็แบบที่เป็นบทเรียนชีวิตจริง
ใช่ครับ เอามาผสมกันให้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้
เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันเออมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเยอะๆเนอะ แต่มันคือความรู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้ มีทางเลือก
ใช่เลยครับ การที่เราได้เห็นทั้งแนวทางที่เป็นระบบจากแบงก์กับเรื่องจริงประสบการณ์ตรงๆ ทั้งสำเร็จทั้งล้มเหลวเนี่ย มันน่าจะทำให้เราเข้าใจคำนี้ได้รอบด้านมากขึ้นจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่า อิสรภาพทางการเงินมันคืออะไร ถ้าเอาตาม เอส ซี บี ก่อนเลยนะ เขาค่อนข้างให้คำจำกัดความชัดเจน คือความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน
อืม ฟังดูดีจังค่ะ
หรือถ้ามองแบบเทคนิคหน่อยก็คือมี passive income อะครับรายได้จากสินทรัพย์
ให้เงินทำงานแทนเราว่างั้นเถอะ ประมาณนั้นเลยครับ มีมากพอที่เราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป ทีนี้พอมาฟังมุมมองจากฝั่งอินฟลูเอนเซอร์ในไทยรัฐอันนี้น่าสนใจมาก คุณน้ำธนทรเขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยมันคืออิสระในการเลือก
อิสระในการเลือก
ใช่ครับ เลือกที่จะใช้ชีวิต เลือกที่จะใช้เงินในแบบที่เราต้องการจริง ๆ แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้
อือฮึอันนี้ลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะอย่างเดียว
ครับ แล้วเขาก็ย้ำด้วยว่าคำว่าพอของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย
จริงค่ะ อันนี้จริงมากๆ เป้าหมายแต่ละคนต่างกัน
ใช่ ซึ่งเขาก็ว่าเขามาตระหนักเรื่องนี้มาก ๆ ตอนได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคล เห็นเป้าหมายคนเยอะแยะไปหมด
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นเคสเยอะๆ ก็จะเข้าใจความหลากหลาย
ส่วนคุณนาโอมินิเชียมาอีกท่านหนึ่ง เขาจะมองในมุมที่เน้นความรู้สึกนิดหนึ่ง เขาบอกว่ามันคือการมีเงินพอที่จะเติมความสุขให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้ทุกๆเดือน
โห อันนี้ก็อบอุ่นดีนะคะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าสัญญาณที่บอกว่าเรายังไม่เป็นอิสระเนี่ย คือการที่เราต้องคิดเรื่องเงินตลอดเวลา
อืม ใช่เลยค่ะ บางทีเครียดไม่รู้ตัว
ใช่ครับ เครียดแบบไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นอิสรภาพจริง ๆ ในมุมเขาคือ สภาวะที่ใจมันโปร่งๆอะครับ
ไม่กังวลเรื่องเงิน
ใช่ ไม่กังวล มีเงินออม มีเงินลงทุน แล้วก็ที่สำคัญคือ มีเงินฉุกเฉินพอให้อุ่นใจ
จะเห็นว่าถึงแม้จะมาจากคนละแหล่งเนาะ แหล่งหนึ่งคือสถาบันการเงิน อีกแหล่งคือประสบการณ์ส่วนตัว แต่แก่นมันคล้ายๆกันอยู่ คือการก้าวข้ามแค่เรื่องความจำเป็นพื้นฐานไป
ครับผม
ไปสู่จุดที่มีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็ความกังวลเรื่องเงินมันน้อยลง แต่ก็มีจุดเน้นต่างกันนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าจากแบงก์เขาจะเน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ คือตัวเลข passive income ชัด
ใช่ครับ ดูเป็นรูปธรรม
ๆ ค่ะ แต่ฝั่งอินฟลูเอนเซอร์เขาจะเน้นไปที่สภาวะทางจิตใจมากกว่า ความรู้สึกอิสระ ความสบายใจ และก็นิยามคำว่าพอที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ
เหมือนกับว่าเป้าหมายมันมีทั้งส่วนที่เป็นตัวเลขกับส่วนที่เป็นความรู้สึก
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะมองว่าโครงสร้างการเงินที่มั่นคงแบบที่ เอส ซี บี แนะนำเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไปถึงสภาวะทางใจแบบที่คุณน้ำคุณนาโอมิพูดถึงก็ได้นะคะ
โอ้ เข้าใจเลยครับ มันเชื่อมโยงกัน
ค่ะ มองด้านเดียวอาจจะไม่ครบ
โอเค งั้นพอเห็นภาพเป้าหมายแล้ว มาดูเรื่องเส้นทางกันบ้างดีกว่า ทาง เอส ซี บี เขาให้แนวทางมา เจ็ด ขั้นตอนเลย ค่อนข้างเป็นระบบดีนะ เริ่มจากขั้นที่ หนึ่ง นะครับ ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินให้พอ
อันนี้พื้นฐานสำคัญเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นด่านแรกเลย ต้องมีเงินเก็บสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน อย่างน้อยๆ ก็ สามถึงหก เดือน
ค่ะ จะได้ไม่สะดุดเนอะถ้าเกิดตกงานหรือป่วยกระทันหัน
ถูกต้องครับ ต่อมาขั้นที่ สอง ปลดหนี้บริโภคหรือ consumer debt
หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หนี้ที่ไม่ได้เอาไปลงทุนอะไรพวกนี้เขาบอกเป็นตัวฉุดเลย ดอกเบี้ยมันแพง
จริงค่ะ ถ้ายังจ่ายดอกแพงๆอยู่เงินไปต่อยอดยาก
ครับ ต้องพยายามลดรายจ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็โปะหนี้พวกนี้ให้หมดก่อน พอจัดการหนี้ได้แล้วก็มาขั้นที่ สาม ออมเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้
เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เป็นจุดสตาร์ทที่ดี แล้วถ้าไหวค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เงินส่วนนี้แหละจะเอาไปลงทุนต่อ ซึ่งก็มาถึงขั้นที่ สี่ คือเรียนรู้เรื่องการลงทุน
สำคัญมากอันนี้
สำคัญมากครับ เพราะแค่เก็บเงินเฉยๆ เงินมันด้อยค่าลงเรื่อยๆ เนาะจากเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ ต้องให้เงินทำงาน
ต้องให้เงินทำงาน ต้องเรียนรู้เลือกการลงทุนที่เหมาะกับเรา เหมาะกับเป้าหมาย ความเสี่ยงที่รับได้
เน้นว่าต้องเรียนรู้ก่อนลงมือจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่หลับหูหลับตาเข้าไป เดี๋ยวจะเหมือน
เหมือนประสบการณ์คุณนาโอมิ เดี๋ยวเราคงได้คุยกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวมาขยี้กันต่อ แล้วก็ขั้นที่ ห้า ลงทุนกับตัวเอง แล้วก็พยายามสร้างรายได้เพิ่ม
พัฒนาทักษะความรู้
ครับ เพื่อเพิ่มโอกาสหารายได้ พอรายได้เพิ่ม ก็มีเงินออม เงินลงทุนเพิ่ม เป็นวงจรที่ดี นอกจาก ห้า ขั้นหลักนี้ เอส ซี บี เขาก็มีคำแนะนำเสริมด้วยสำหรับคนที่อาจจะยังเอ่อเริ่มไม่ถูก
ค่ะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่าย อันเนี้ยเบสิกแต่สำคัญมาก
ทำให้รู้เงินหายไปไหน
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นหาความรู้ อันเนี้ยเหมือนเป็นหัวใจที่ต้องทำตลอดทาง
อืม เป็นขั้นตอนที่ดูเป็นระบบดีนะคะ แล้วพอลองเอาไปเทียบกับประสบการณ์จริงของคุณนาม คุณนาโอมิในบทความไทยรัฐเนี่ย ยิ่งเห็นภาพเลย อย่างขั้นที่หนึ่งเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย มันสะท้อนจากเรื่องคุณนามชัดมาก ที่เขาเล่าว่าตอนเรียนมหาลัย เคยมีช่วงหนึ่งเงินในบัญชีเหลือแค่ ห้าสิบ บาท
โห ห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ จนต้องแบบยอมไปปิดบัญชีเลยเพื่อเอาเงิน ห้าสิบ บาทนั้นออกมาใช้
โห ฟังแล้วรู้สึกตามเลยครับ คงจำฝังใจเลยนะโมเมนต์นั้น
น่าจะฝังใจจริง ๆ ค่ะ มันเลยทำให้เขาตระหนักมาก ๆ ว่าเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันสำคัญสุด
แล้วเรื่องการเรียนรู้การลงทุนล่ะครับ ขั้นที่ สี่ กับเสร็จ
ๆ อันนี้ยิ่งชัดเลยค่ะ จากบทเรียนราคาแพงของคุณนาโอมิเรื่องคริปโต
อ่าที่เกริ่นไว้ตะกี้
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าตอนแรกเข้ามาแบบมั่นใจมาก อยากรวยเร็ว
อารมณ์แบบโฟโมนิดๆไหม
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ประเด็นคือขาดความรู้เรื่องบริหารความเสี่ยง พอได้กำไรนิดหน่อยก็โลภขาดสติ ไปเทรดในตลาดฟิวเจอร์ที่มันเสี่ยงสูงมาก
โอ้โห นั้นผันผวนหนักเลย
ๆ หายวับไปเลย
ฟังแล้วใจหายแทนเลยครับ เสียหายหนักมาก
หนักมากค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ วิธีที่เขามองย้อนกลับไปแล้วสรุปบทเรียน
เขาว่ายังไงครับ
เขาไม่ได้โทษตลาดอย่างเดียวนะคะ แต่เขาบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเอง
ตัวเอง
ค่ะ ที่ยังขาดความรู้ ไม่วางแผน ไม่จัดสรรเงินลงทุนให้ดี ซึ่งบทเรียนครั้งนี้ล่ะค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทำให้เขาหันกลับมาศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนแบบจริงจังมากๆ
เจ็บแล้วจำจริง
ใช่ค่ะ เริ่มกระจายความเสี่ยง ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ เอส ซี บี แนะนำในขั้นที่ สี่ กับ เจ็ด เป๊ะเลยว่าต้องเรียนรู้แล้วต้องทำต่อเนื่อง เอส ซี บี เขาก็แนะนำด้วยนะว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือไม่ค่อยมีเวลา การเริ่มกับกองทุนรวมก็เป็นทางเลือกที่ดี
ๆ อ่า ใช่ใช่เพราะมีคนช่วยดูให้
ค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญจัดการ และเดี๋ยวนี้มีเครื่องมือช่วยเยอะ อย่างในแอป เอส ซี บี Easy ก็มี Wealth for You ช่วยแนะนำเบื้องต้นได้
การเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่ บทเรียนมันแพงแต่จำแม่นจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องการทำบัญชีความสม่ำเสมอล่ะครับ ขั้น หก ขั้น เจ็ด มีอะไรเชื่อมโยงไหม
มีค่ะ อันนี้กลับไปที่คุณน้ำอีกแล้ว เขาเล่าว่าตอนเรียนมหาลัย คุณพ่อเขามีกุศโลบาย ให้ต้องทำบัญชีส่งทุกเดือน
อ๋อ โดนบังคับไกล
ประมาณนั้นค่ะ ตอนนั้นอาจจะรู้สึกจุกจิกขี้เกียจทำ แต่พอมองย้อนกลับไป มันคือการสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่เด็กเลยนะ การรู้จักตามดูว่าเราใช้เงินไปกับอะไร ขั้นที่ หก
ๆ แล้วการต้องทำทุกเดือนนี่ก็คือ
คือการฝึกความสม่ำเสมอ ขั้นที่ เจ็ด เป๊ะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าจุดเริ่มต้นแต่ละคนต่างกันจริงๆนะ อย่างคุณนาโอมิบทเรียนแรก ๆ ก็มาจากการจัดการเงินก้อนที่คุณแม่ให้ผิดพลาด
อ๋อ ที่บอกว่าใช้เกือบหมดเหลือ สองพัน
ใช่ครับ แล้วคำพูดคุณแม่ว่า นี่แหละต่อไปต้องจัดการให้ดีนะ กลายเป็นจุดที่แบบต้องเริ่มแล้ว เทียบกับคุณน้ำที่โตมาในครอบครัวสายการเงิน พ่อแม่ปลูกฝังแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ มีกิมมิคด้วยนะ ถ้าเอาเงินกระปุกไปฝากแบงค์พ่อแม่ให้เพิ่มสองเท่า
โหทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องสนุกไปเลย
ใช่ค่ะ เขาเลยมองว่าการเงินมันสนุกไม่น่ากลัวตั้งแต่แรก
จุดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
มันบอกว่าไม่ว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นยังไงนะคะ จะมีพื้นฐานแบบไหนจะเรียนรู้จากตำรา จากครอบครัว หรือจะเรียนรู้จากความผิดพลาด เจ็บตัวเมื่อก่อนแบบคุณนาโอมิ หรือถูกฝึกมาแต่เด็กแบบคุณน้ำ สุดท้ายแล้วทุกคนก็สามารถมุ่งหน้าสู่เป้าหมายอิสรภาพทางการเงินได้เหมือนกัน
สำคัญคือการเริ่ม
ใช่ค่ะสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเริ่มตรงไหน แต่อยู่ที่การเริ่มเรียนรู้ลงมือทำจริงจัง แล้วการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองนี่แหละค่ะ มักจะเป็นบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดจริง
พอพูดถึงการลงมือทำอย่างจริงจัง มันก็หนีไม่พ้นเรื่องการวางแผนใช่ไหมครับ ผมชอบประโยคของคุณนาโอมิมากเลยที่ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างในชีวิตล้วนเกี่ยวข้องกับการเงิน
ๆ คมมากค่ะ จริงมาก ๆ
จริงมากๆเลยครับ เขาเลยมองว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทำไงให้รวยที่สุด แต่มันคือการวางแผนเพื่อให้เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ เน้นเรื่องการจัดสรรเงินเป็นส่วนๆด้วยนะ
แบ่งเป็นถังๆ ใช่ไหมคะ ออม ลงทุน ฉุกเฉิน ใช้จ่าย
ใช่เลยครับ มีระบบแบบนี้มันเหมือนมีกันชนให้ชีวิตอะพอเจอเรื่องไม่คาดฝัน มันก็ยังพอไปต่อได้
ไม่แพนิค ไม่ล้มทั้งยืน
ใช่ใช่การมีแผนมันช่วยลดความตื่นตระหนกได้เยอะ แล้วแน่นอนว่ายิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่
ยิ่งดีต่อระยะยาว โดยเฉพาะตอนเกษียณ
ครับผม คิดถึงชีวิตหลังเกษียณนี่ชัดเลย
ค่ะ คุณน้ำก็มองคล้ายๆกันนะคะ เขามองว่าการวางแผนการเงินก็คือการวางแผนชีวิต
โห มองภาพใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแล้ว แต่มันคือการกำหนดทิศทางเลยว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วเราอยากจะไปอยู่จุดไหนในอนาคต ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องครอบครัว การใช้ชีวิต
มันเชื่อมกันหมด
ใช่ค่ะ แผนการเงินก็เหมือนแผนที่ชีวิตนั่นแหละค่ะ แล้วมีอีกไอเดียหนึ่งของคุณน้ำที่ดิฉันว่ามันทรงพลังมากเลยนะ คือเรื่องผลกระทบต่อคนรอบข้าง
ยังไงครับ
เขาบอกว่า เพียงหนึ่งชีวิตวางแผนการเงิน อีกหลายชีวิตจะเปลี่ยนแปลง
โอ้โหลึกซึ้งนะเนี่ย
ลึกซึ้งค่ะ มันหมายความว่าพอเราจัดการการเงินตัวเองได้ดี มั่นคงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เราที่สบายใจมีทางเลือกมากขึ้น แต่ความมั่นคงของเรามันส่งผลดีไปถึงคนในครอบครัว คนที่เรารักด้วย
อ้อจริงด้วยครับ
ค่ะ เราอาจจะเป็นที่พึ่งให้เขาได้ ไม่เป็นภาระ แล้วก็อาจจะช่วยเหลือคนอื่นได้อีก
การมองแบบนี้มันทำให้การวางแผนการเงิน มีความหมายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว
แน่นอนค่ะ มันเชื่อมโยงกับความรับผิดชอบ กับความสัมพันธ์ แล้วท้ายที่สุดเป้าหมายระยะยาวที่หลาย ๆ คนฝันถึง อย่างเกษียณสุขสบาย มีเงินพอใช้ ไม่ต้องพึ่งใคร
หรือทำตามฝันอื่น ๆ ได้
ใช่ค่ะ การวางแผนที่ดีแล้วก็ลงมือทำอย่างมีวินัยตั้งแต่วันนี้แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยให้เป้าหมายพวกนั้นมันค่อยๆ ใกล้เข้ามาเป็นจริงได้
การวางแผนนี่มันเปลี่ยนฝันให้เป็นเป้าหมายที่มีทางไปได้จริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงการเริ่มลงมือทำหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันดูยิ่งใหญ่จังจะเริ่มยังไงดี ตรงนี้มีคำแนะนำดีๆ จากทั้งสองท่านเลยนะ คุณนาโอมีนี่ฝากข้อคิดที่ผมว่าทรงพลังมาก เขาบอกว่าให้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพราะวันนี้คือวันที่เราอายุน้อยที่สุด
โอ้โห คำนี้ดีมากค่ะ เตือนสติเลย
ใช่ครับ การเริ่มเร็วแม้จะนิดเดียว มันได้เปรียบเรื่องเวลา ซึ่งสำคัญมากในการลงทุน การสร้างความมั่งคั่ง
เวลาเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งเลย
ครับ แล้วเขาก็ย้ำด้วยว่า อย่าไปกดดันตัวเองจากสังคม จากการเปรียบเทียบกับคนอื่น
อ่า เรื่องเปรียบเทียบนี่ตัวบั่นทอนเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่าให้ความอยากรวยเร็ว หรือเห็นคนอื่นมี แล้วเราต้องมีบ้าง มาทำให้เครียด หรือตัดสินใจพลาด ให้โฟกัสที่ความสุข ความต้องการของเราจริง ๆ ทั้งวันนี้และวันหน้า
เน้นที่ความสุขของเราเอง
ใช่ครับ เพราะความรู้สึกดีๆ ความสุขนี่แหละ จะเป็นแรงให้เราทำตามแผนได้นาน
เป็นคำแนะนำที่เน้นเรื่อง mindset ที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนคุณน้ำก็ให้คำแนะนำที่เน้นความทำได้จริง ลดแรงกดดันเหมือนกัน เขาบอกว่าไม่ต้องออมให้เยอะเหมือนใครเขา ให้เราออมเท่าที่เราจะออมไหว
ๆ อ่า อันนี้ก็ดีครับ ไม่ต้องแข่งกับใคร
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องออมได้เท่าคนนั้นคนนี้เป๊ะๆ แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ แล้วก็ออมให้พอที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายส่วนตัวของเราได้ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
ทำให้มันยั่งยืนกับตัวเราเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุณน้ำเน้นย้ำและดิฉันคิดว่ามันสำคัญมากๆมากๆสำหรับหลายๆ คนเลยนะ คือเรื่องกระแสเงินสดหรือ cash flow
อ่า ใช่ใช่พื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ถ้าใครตอนนี้อาจจะแบบว่ารายรับน้อยกว่ารายจ่ายหรือติดลบอยู่
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ค่ะ คุณน้ำบอกว่าอย่าเพิ่งท้อ หรืออย่าเพิ่งข้ามไปคิดเรื่องลงทุนไกลๆ ให้ตั้งเป้าแรกสุดเลยคือ หยุดเลือดที่ไหลออกก่อน
อุดรูรั่วก่อน
ใช่ค่ะ ลดการติดลบให้ได้ทำให้รายรับรายจ่ายมันสมดุลหรือเป็นบวกให้ได้ก่อน
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ พอ cash flow เราเป็นบวกแล้ว แม้จะบวกนิดเดียวนั่นคือชัยชนะก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มีกำลังใจ มีทักษะไปต่อยอดขั้นอื่น ๆ ได้ ทั้งเงินสำรองขั้น หนึ่ง ออมสม่ำเสมอขั้น สาม แล้วก็ค่อยไปลงทุนขั้น สี่
แก้ที่ต้นเหตุก่อนเลย
ใช่ค่ะ แก้ที่กระแสเงินสดก่อนเป็นฐานที่แข็งแรงที่สุด
แล้วถ้าใครยังแบบว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนจริง ๆ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย ก็อาจจะลองกลับไปที่คำแนะนำเบสิกมาก ๆ ที่ เอส ซี บี ให้ไว้เสริมก็ได้นะ
ที่บอกว่าทำบัญชี
ใช่ครับ ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูจริง ๆ จัง ๆ สักเดือน สอง เดือนก่อน ให้เห็นเลยว่าเงินเราไปไหนบ้าง ตรงไหนลดได้บ้าง
เดี๋ยวนี้มีแอปช่วยเยอะแยะเลยนะคะ สะดวกมาก
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือหมั่นหาความรู้อยู่เสมอ อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน
ความรู้ฟรี ๆ เยอะมากสมัยนี้
เยอะมากครับ บทความหนังสือ พอดแคสต์ คลิปวิดีโออยู่รอบตัวเลย แค่เราเปิดใจหาความรู้เรื่อยๆ พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ทั้งแนวคิดขั้นตอนประสบการณ์จริงทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะ ว่าการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
ใช่ค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
ๆ ใช่ครับ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการทำตามหลักการโครงสร้างอย่าง เจ็ด ขั้นตอนของ เอส ซี บี กับการเรียนรู้ปรับตัวล้มแล้วลุกจากชีวิตจริงเหมือนเรื่องของคุณน้ำคุณนาโอมิ
เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะมีอยู่ไม่กี่อย่าง คือมีแผนที่ชัดเจน
มีวินัยในการทำตามแผนนั้นสม่ำเสมอ
และที่ขาดไม่ได้คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง
เพราะโลกการเงินมันเปลี่ยนตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
ทีนี้นอกจากขั้นตอน วิธีการ นิยามต่างๆ ที่เราคุยกันมาละเอียดแล้วเนี่ย ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ น่าสนใจ
ลองถามตัวเองดูค่ะว่า ในบริบทของคุณค่า เป้าหมายชีวิตความสุขส่วนตัวของแต่ละคนจริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงสำหรับเรามันมีความหมายว่าอะไรกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
และจากข้อมูลจากบทเรียนต่างๆ ที่เราได้ฟังกันวันนี้ มีก้าวเล็กๆอะไรบ้าง แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ค่ะ ที่เราพอจะเริ่มต้นลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะเข้าใจสถานการณ์การเงินตัวเองให้ดีขึ้น หรือเริ่มจัดการมันให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น
แค่ก้าวเล็กๆก็พอ
ใช่ค่ะ บางทีการหาคำตอบให้คำถามเหล่านี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดก็ได้นะคะ ของการเดินทางไปสู่ความมั่นคง และความรู้สึกเป็นอิสระในแบบฉบับของเราเองค่ะ